สวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถเด้อครับผม
ซื้อกลางอากาศอีกอะไรตัว
พามาเบิ่งรถดั้มราคาไม่แรง อืม
จบกลางอากาศอีกอะไรตัว
อ่าราคาบ่แรงครับ ค่าสิเป็นครูอยู่ไว้กับว่าฟังคุณว่า นี่เสียงดังมวนนี่หลีวะ เออเดี๋ยวเพิ่นยกดั้มให้เบิ่งครับ อ๋อ เอาเอายกดั้มเบิ่งเบิ่งยกดั้มเบิ่งเบิ่ง นี่ครับผู้ใดหารถ ดั้มราคาบ่แรงครับราคาบ่แรง กิ่งกลางมาได้เลยครับเด้อเดี๋ยวแจ้งราคาใต้คลิป รถใส่งานปกตินะครับ เครื่องเครื่องยังว่า เจ โอ แปด เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ เครื่องดีเกียร์ดี ภาษีเต็ม ภาษีเต็มปะ ขาดเดือน ภาษีขาดจากปี
เก่งมากเจ็ดเก่า
อ๋อภาษีมเจ็ดเก้า
เก่งมากเจ็ดเก่า
อืมข้างใน วี ไอ พี เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปครับผม ยกหัวเบิ้งเครื่องเนี่ยนะ ยกได้ว่ามีแนวตกวะ <laughs> อ่า บ่เบิ้งเครื่องบ่แล้วอ่ะ เออ <laughs> แมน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  หนักบ่ ปึ๊บ อุ้ยเครื่องแดงใจวาย
เครื่อง เจ โอ แปด
อืม
เจ โอ แปด ซี
ติดเครื่องเบิ้งติดเครื่องเบิ้ง ติดเบิ้งเบิ้ง นี่ เสียงดังฟังชัดครับ เครื่องดีครับเครื่องดี โอเค เจ โอ แปด อ่ะผู้ใดสนใจ หกสูบ สองร้อยสิบ เจ โอ แปด ซี หัวบ่ผูครับตอนเดียว ราคาบ่แรง เบิ่งคัดซี่ครับคัดซี่ คัดซี่สวยอยู่ดิ คัดซี เอฟ ซี สอง เจ แม่นบ่
ฮะ
เอฟ ซี สอง เจ บ่
เอฟ ซี สอง เจ
ถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคอยู่
ราคาเท่าไหร่โจ
สวย สวย
โจจัดให้ รถงาม
พื้นกระบะ ยังสวยครับ รถใส่งานปกตินะครับเด้อ ผู้ใดหารถราคาบ่แรงไว้ใส่งานครับ ผู้ใดหารถราคาบ่แรงครับ สามสิบปลายปลายครับผม เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ อืมมาเบิ่งเลยมาลองขับมาทดลองขับ มาเบิ่งมาลองมาทดลองขับได้เลยครับ รถใส่งานได้ปกติ บ่ได้ล้างครับนี่บ่ได้ล้าง คัสซี่ก็สวย เบรกจิฟฟี่ รหัสคัสซี่อยู่ทางไหน
ฟังคุณ
เมียนบ่ โอ้เครื่องแห่งดีว่ะ จี โอ แปด ซี ใส่ โอ้นี่รหัสคัสซี่ครับนี่ เอฟ ดี สอง เจ นี่ครับรหัสซี รถเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมาได้ รถ ราคาบ่แรงครับราคาบ่แรงตัวนี้ ของเปิดไว้สามสิบแปดต่อรองเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำผู้ใดมีรถอยู่บ้านอยากซื้ออยากขายฝากได้เด้อครับฝากได้ อืม ผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากได้ครับฝากซื้อฝากขาย รถจอดอยู่บ้านบ่ได้ใช้ งานอยากขายครับทักมาได้ถ้าบ่ไกลเดี๋ยวแล่นไปเบิ่งให้ฮอดหม่องเด้อครับเด้อ นี่ สองร้อยสิบครับ เจ โอ แปด ซี ตัวนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาได้เลยครับ รถใส่งานปกติคัสซี เอฟ ดี สอง เจ ถือว่าสวยอยู่เด้รถถือว่าโอเคเลยครับ รถดำราคานี่ครับ อย่าไปซื้อแพง ซ้ำนี่ก็แล่น ลงไปครับ ราคานี่ เบิ่งพื้นกระบะยังยังเจ๋วๆอยู่เลยครับพื้นกระบะ เป็นแลนหินแลนทรายมานี่ ไปขนหินขนทรายมาเด้อครับนี่ นี่ <laughs> เอาทรายมานี่ ผู้ใดสนใจกับกิ่งกลางมาได้ครับพื้นกระบะยังสวยอยู่ โอ้ยนี่แนมบ่เห็นกระบะแนมบ่เห็นคัสซีใน
ไปเที่ยงเที่ยงกันมาเอา
นี่คัสซีครับ สวยอยู่เด้ครับ อืม
มาไป พันสี่บอ จตุ เอาสารใส่แต่ว่าขันคนมาถามย่าถามขันถามขาย
หนาบ่ธรรมดาเลยเอาทุกอย่างเลย
ขันถามขายเลย
พ่อขายก็ได้ขาย
ดังอันนี้
แหนบยังสวยๆครับ
แปดสิบก่อน
ดังเท่าไหร่แล้วก็
สามปัญหาขาย
นี่คัสซี่ครับคัสซี่งามครับ พุ่นบ่บวมครับ
ห้องที่ปัญหาเนาะคนหู
คัสซี่ยังงามอยู่
เอาไปว่าไป
คัสซี่งามอยู่ครับคัสซี่งาม พื้นกระบะก็โอเคครับ
โดนอ้าปากเนาะมันโดดอ้า
นี่เบิ่ง
ก้มคืออย่างเดียวกัน
เบิ่งพื้นกระบะนะครับ
แต่ปลาปลาบึกปลา
เบิ่งพื้นไต่
อย่างเฮานี่มันบ่มีแถวเนาะ ตัวนี้เอาสาร สารเก้าเส้น
ผู้ใดสนใจครับกริงกลางมาได้ครับเด้อ โอ้ติดฟิล์มประหลอดครับ ติดฟิล์มประหลอดประหลอดเรนเจอร์หัวเรนเจอร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ ผู้ใดอยากซื้ออยากขายฝากได้เด้อครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ